หาตัวเองให้เจอ นะแรกๆตัวเราเนี่ยมีเป็นคนอย่างไร มันได้ประโยชน์เวลาเราสวดมนต์ได้ใจเราอยู่กับบทสวดมนต์มันก็สงบนะ ใจมันก็จะไม่ฟุ้งนะไม่คิด นะมันก็ได้และก็ได้ตัวระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมคำสอนพระสงฆ์นะสวดมนต์นี่ดีมีแต่ดีอย่างเดียว นะเวลาเราสวดมนต์ใจเราสงบจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ จดจ่อเข้าใจถ้าเราแปลเข้าใจว่า อย่างไรนี่นะ ก็วันนี้จะไม่แปลให้ฟังแล้วนะ ใครสนใจใฝ่ ธรรมเขาก็ใส่ศึกษาค้นคว้าเอาบ้างนะ นี่ก็จะพูดเป็น แนวทางนะ ใครศึกษาสนใจเพิ่มเติมก็ต้องก็เรียกว่า ถามศึกษาถามเอาถ้าใคร ฟังผ่านไปเข้าใจแล้วนะเรื่องธรรมะมันเป็นเรื่องละเอียดนะ ละเอียดหมายถึงว่าเราฟังแล้วนะ มันเข้าใจละ แต่บางทีพอเข้าใจเสร็จพอออกไปสักพักมันก็ลืมนะนั่นคือความละเอียดไม่พอ แต่ถ้าเราละเอียดพอนะ เราก็จะจำอยู่ในใจ นะจำขึ้นใจ นะ พอเสร็จจากฟังแล้วเราก็ไปพิจารณาทำ ต่อนะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามทำในใจพิจารณาในใจอยู่ นะเข้าใจแล้ว แต่ยังไม่ ซึมซับเข้าไปนะมันเวลา เราพูดนะมันก็ซึมซับพูดออกมาจากในใจนะบางทีอาจจะไม่ตรงกับตัวหนังสือ นะ แต่ก็ก่อนจะมาปฏิบัติก็มีหนังสือเป็นแนวทางนะพอปฏิบัติไปให้มันซึมซับไปในใจเรานะบางทีตัวหนังสือมันก็หายไป เราพูดด้วยความเข้าใจพูดด้วยความลึกซึ้งที่มันอยู่ในใจเรานะ เหมือน ภาษาหนังสือเขาบอกนะเรื่องปฏิบัติ กรรมฐานเจริญสติเนี่ยเจริญสมาธินะ วิปัสสนาเจริญปัญญา อันนี้เราอ่านแล้วเราก็มาทำให้มันเข้าใจว่าเจริญสติเจริญปัญญานะ เพื่อมันเป็นทรัพย์ภายในบอกทรัพย์ภายใน มันคอยเตือนเราอยู่เรื่อยไปนะมันอยู่ในใจ พอเราอ่านแล้วทีหลังพอเราเข้าใจแล้ว ในหนังสือนะมัน ก็เปลี่ยนมาเป็นคำพูด อธิบายแบบภาษาที่เรานะ แต่มันก็อยู่ในตัวหนังสือนั่นแหละ แต่ตัวหนังสือมันจำกัดความนะแต่บรรทัดนี้มันเขียนว่าอย่างนี้ มันก็ต้องเขียนปุ๊บ ถ้าเราพอมาทำความเข้าใจมันให้มันลึกซึ้งนะ อย่างเช่นเมื่อวานเรื่องปัญญา กับเรื่องสตินะ ปัญญาก็บอกแล้วปัญญามีสองด้านปัญญาความรู้ ด้านประกอบอาชีพการงาน และปัญญาเรื่องการ ศึกษาธรรมะ ปัญญาเรื่องอารมณ์ที่มันอยู่ในใจเนี่ยนะ ก็เป็นปัญญาอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ต้องมาใช้คู่กัน เข้ามาผสมผสานกัน เวลาเราทำงาน เราต้องใช้ความรู้ที่เราเรียนมาอาชีพนะ แล้วก็ ใช้ปัญญาทางธรรม คอยเตือนเรานะเรามีอาชีพเราไปประกอบอาชีพ มีปัญญามีคุณธรรมนะ มันคอยเตือนเรานะ บางทีมีอาชีพดีๆแต่ไป ขาดคุณธรรมนะมันก็ไม่ได้ ก็เลยสมัยนี้ปัจจุบันนี้คนมันมีแต่ปัญญาอาชีพ แต่ขาดคุณธรรมปัญญาทางด้านศีลธรรม ปัญญาตัวนี้ทางศีลธรรมมันจะมาคอยเตือนความรู้ที่เราใช้นะ ใช้มันถูกวิธีถูกศีลถูกธรรมนั่นแหละนะเพื่อจะไม่เป็นโทษกับตัวเราเองที่จริงมันไม่ได้ประโยชน์จากใคร มันได้ประโยชน์กับตัวเรานั่นแหละเองนะ ในเรื่องศีลธรรมนี้ เข้ามาควบคู่กัน แล้วทีนี้พอเรื่องสติสติก็มีทุกคน ไม่มีใครไม่มีสติหรอกนะถ้าไม่มีสติก็ หาว่าเราเป็นคนสติไม่ดีนะ แต่สติตัวละเอียดเนี่ย มันคอยเตือนนะมันคอยยับยั้งอารมณ์ อย่างที่เรานั่งสมาธิเพื่อไปทบทวน อารมณ์ของเรา ทบทวนว่าบางทีเรา อารมณ์มันร้อนอารมณ์มัน ร้อนแล้วก็ทำไปเลยนะ ใช้วาจาบางทีก็ใช้กายนะมันก็เลยเดือดร้อนนะเป็นโทษกับผู้อื่น เป็นบาดเจ็บได้ใช้กายนะ บางคนใช้กำลังบาดเจ็บ แต่พอเรามีสติอย่างละเอียดเนี่ย มันก็ระงับ ที่ใจเรา ระงับที่ความรู้สึกนะใจเราเป็นตัวรู้สึก ตัวรู้สึกจับต้องไม่ได้ ในเวลาเรารู้สึกนะเราจับต้องได้ไหมเรารู้ได้ว่าเรารู้สึก ร้อน หนาว ตัวตนมันอยู่ตรงไหนคือสัมผัสจากอากาศมากระทบ ตัวรู้สึกนะ เราก็นึกว่ากระทบกายนะ กายเราก็มีตัวรู้สึกอยู่ทั่วนะ เห็นไหมถ้ากายเราไม่มีตัวรู้สึกไม่มีสติไม่มีความรู้สึกเหมือนจิตออกนะ ขนาดก็กายเราไปเผาร้อนได้เราก็ยังไม่เคยลุกขึ้นมาบอกว่ามันร้อนนะ เพราะตัวจิตตัวรู้สึกเราเนี่ย มันไม่อยู่แล้ว ก็เหมือนเวลาเรารู้สึกนะ มันจับต้องไม่ได้ แต่เรามีสติ ระงับความรู้สึกของเรา ระงับ อันไหนไม่ดีหยุดไว้นะ มันยากนะเหมือนเรามานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย มานั่งฟังเนี่ยบางทีก็ขัดใจนะ กัดอกขัดใจเราเหลือเกินนะไม่เคยมา เมื่อก่อนนี่หลวงพ่อก็เหมือนกันนะตอนที่ใหม่ๆนะ เวลาฟังธรรมะครูบาอาจารย์คนนี้ เมื่อไหร่จะจบได้เมื่อไหร่จะจบนะฟังแล้ว เข้าใจแล้วแต่พอลุกไปนะ ถามว่ารู้เรื่องไหมถามลงถามลงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะเพราะว่า ใจเรายังไม่เปิด นะเราไม่ได้รับด้วยใจนะ รับแค่หูฟัง แล้วก็รับพยายามรับด้วยใจแต่มันยังไม่ซึมซับนะก็เลย ธรรมะนี่ ไม่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราเราก็มานั่งกลับไปพิจารณาตัวเราที่เขาให้ข้อธรรมเราไปนะ หาตัวเองให้เจอ นะแรกๆตัวเราเนี่ยมีเป็นคนอย่างไร เราก็ รู้ตัวเราแล้ว จากจะรู้ตัวก็เราก็ทบทวนตัวเองนะเราเป็น นิสัยอารมณ์เนี่ยข้างในเป็นยังไงคือหัวใจความรู้สึกนั่นแหละ นี่ตัวตนข้างในนะที่เขาเรียกว่าตัวในตัวใน ก็คือความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกใจเย็น เราก็ ใครว่าก็นั่ง ไม่ตอบโต้ได้ พอไม่ตอบโต้ใจเราก็ดูว่าจริงๆแล้วใจข้างในเราเนี่ย มันมีความรู้สึกอย่างไร รู้สึกว่าไม่พอใจเนี่ยคือเรามีแล้วตัวตนความไม่พอใจถึงเราไม่พูดออกไป นี่คือการสำรวจตัวเองก็เราสำรวจตัวในนะ ก็คืออารมณ์ ในใจนะ เราระงับมันไว้ได้ ถ้าเราจัดการมันได้ว่าไม่มีแล้วตัวนี้ ฟังแล้วมาพิจารณาเป็นเหตุเป็นผลฟัง ผ่านได้ตัวนี้ก็ผ่าน อารมณ์เราผ่าน ความรู้สึกเราผ่านนะบางทีในเวลา เราไปเจอเขาไม่พอใจเราเนาะ เราก็ต้อง ถ้าเราไม่มีความรู้สึกแล้ว เราก็จะไม่แสดงการไม่พอใจตอบโต้ เขาไม่พอใจเรา เราก็ ไม่มีอาการตอบโต้นะ แต่ถ้าเราตอบโต้โดยการไม่พอใจบางทีเราไม่พูดด้วย เนี่ยคือ พอคนมันเริ่มไม่ใช้กำลังแล้วจะตอบโต้โดยการไม่พูดด้วยไม่อยากพูด หนีพวกนี้ก็คืออาการตอบโต้ เพราะความรู้สึกเรา เราก็ดูว่าเราเป็นอย่างนี้ไหม อันนี้คือ คนที่เบาลงมาแล้วเหลือนิดเดียวนะ เหลือแค่มีความรู้สึกแต่ไม่ใช้กำลัง และก็ไม่ใช่คำพูดอีกแล้วแต่เดินหนี ไม่ชอบ อันนั้นคือเรารู้แล้วว่า มีแล้วตัวความไม่ชอบ ถ้าเราไม่มีจริงๆ เราก็ยังคุยดียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในใจไม่มีความรู้สึกที่เขาทำกับเรา มันเป็นเรื่องของเขาเขาเข้าใจเราอย่างไรก็ไม่รู้เขามองเราอย่างไรเราก็ไม่รู้ แต่เรารู้เขาแสดงมาแล้ว เราก็รู้แต่เราก็ไม่แสดงแบบที่เขาเป็น สมมติเขาไม่ชอบเรานะ เขาคุยกับเรา เขาไม่อยากคุยก็หน้าหนีนี่เราก็รู้อยู่ แต่เราก็ไม่หน้าหนีเขา เราก็ยังจะคุยกับเขาเพราะเราไม่มีอะไร เราไม่มีแบบเขาว่าไม่ชอบเขา เราก็ยังคุยกับเขาก็มีใจชอบเขาอยู่ ไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังถึงเขาจะชัง เดินหนีเราไป แต่เราก็ไม่เคยเดินหนี เพราะเราไม่มีความรู้สึกว่าต้องไปเกลียดชังเขาคนที่เขาเกลียดเรา เพราะว่า มันไม่มีความรู้สึกต้องเกลียดอีกแล้ว เราก็จะดูตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆดูความรู้สึกตัวในนะ ก็เรียกตัวในบ้างจิตบ้างความรู้สึกบ้างแล้วแต่ภาษาที่จะไปสื่อสารแต่เข้าใจ ว่าความรู้สึกของเราอันนี้เราก็ผ่านได้สมมติเราไม่มีเราก็ทดสอบตัวเองไปเรื่อยๆวัดจิตวัดใจตัวเองไป มันเข้ามาในลึกซึ้งละเอียดขึ้น แต่บางคน คือเราวัดตัวเราวัดความรู้สึกเราตัวนี้ผ่านได้ กว่าจะผ่านได้ไหม มันทำกันหลายครั้ง วันนี้โดน รู้สึกอย่างไรเบาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สักพักก็โดนอีกก็รู้สึกยังไงก็เบาอีกเพราะเรากำลัง สอบใจเราดูใจเราอยู่นะ จนกว่าเราหมดความรู้สึก ไม่ชอบกับเขาทั้งที่เขาไม่ชอบเรา อันนี้คือดูตัวเองดูตัวตนดูใจดูอารมณ์ผ่านได้ตอนนี้ต่อไปตัวอื่นมีอะไรบ้าง ความเป็นตัวเป็นตนในใจของเราอารมณ์อื่น บางทีเรา ไม่เชื่อเลยกับคนนี้ ไม่เคยเชื่อ เราก็รู้ไม่เคยเชื่อ เขาพูดอะไรเราก็ไม่เชื่อ ไม่สนใจไม่เชื่อไม่พอ คนที่มันถือว่าเขาดีแล้วเขาไม่สนใจ เราเนี่ย เอาตัวเราเองดีกว่าเอาหลวงพ่อสมมติคนนี้พูดหลวงพ่อไม่เคยสนใจ นะเขาบอกเขาไม่สนใจ เราก็รู้ว่าเราไม่สนใจ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เรา ชนะ ความรู้สึกความไม่อยากฟังไม่อยากสนใจเนี่ยลองไปสนใจคำพูดของเขาดูลองมาพิจารณาดู เราเปลี่ยนอีกด้านก็เหมือน เหรียญสองด้านเราเปลี่ยนใจเรามา ลองไปฟังก็สิ ทั้งที่ไม่อยากฟังนะ เอาใจฟังก็ดูสิ คือใจคนจิตเรามีสองด้าน แต่เราจะไปเปลี่ยนด้านนะเรายอมฟังได้ไหม อันนี้แหละ เราต้องมองด้านหลังของเราเนี่ย เราจะทำด้านที่เราทำได้ยากเนี่ย นะแต่ถ้าเราดีอยู่แล้วเนี่ย ฟังแล้วพิจารณาเอา อันนั้น เขาเรียกรู้พร้อมทั้งสองด้านด้านหลังด้านหน้าของเรา ทั้งภายในทั้งกายนอก ทั้งกายในคือใจคือความรู้สึกนะกายใน จับต้องไม่ได้รู้สึกได้ นะ เราต้องฝืนตนอย่างนี้นะที่บอกทวนกระแสตัวเองเยอะขนาดนี้นะ จากคนเคยเถียงวันนี้ เราจะไม่เถียงแต่ปากมันเถียงไปแล้ว ใจมันเถียงแล้ว พอปฏิบัติธรรมนี่ ปิดปากได้นะปิดใจได้ไหมบางทีก็ปิดทัน ปิดปากทัน มีสติระงับ ใจมันไปแล้ว ไม่ชอบแล้วนะ ภาษา มีปฏิฆะมีความไม่ชอบแล้วไม่ชอบใจ นะเพราะว่าที่ไม่ชอบใจนี่ มันยากนะของอย่างนี้ก็บอกปฏิบัติเองเนี่ยมันหลวงพ่อพูดมากนะ พูดถ้าให้ละเอียดแจกแจงนะยิบนะคนฟังนี่นั่งฟังกัน ไอ้คนบางคนก็เบื่อ ทำไมถึงละเอียดแจกแจงได้ละเอียดยิบนะ แต่ให้แจกแจงนะ เขาเพราะเหมือน เวลาเราปฏิบัติ เราดูลมหายใจ เรารู้สึกว่าลมมันเข้ามากระทบตอนนี้ยังไม่เห็น แต่รู้ว่ามันกระทบ ความละเอียดของลมนะความสติของความละเอียดของสติมันจะเห็นลม เห็นลมเป็นอนูเล็กๆนะ ที่เขาเรียกว่าอะไรภาษา วิทยาศาสตร์นะอากาศมันก็มี ฟองอากาศของมัน นะเราหายใจเข้าไปมันก็เป็นมีฟองอากาศนะ ถ้ามันควบแน่นมันก็เป็นน้ำนะที่เราหายใจอยู่นี่ แต่เรา มันหายใจเข้าไปจนกว่าเราจะเห็นฟองอากาศเนี่ยที่มันหายใจเข้าไป ต้องใช้เวลา ต้องใช้สติต้องอย่าแบบโฟกัส โฟกัสเข้าไปที่ลม โฟกัสจนเห็นว่า ลมหายใจนี้มันเป็นฟองอากาศ แล้วมันก็เข้าอย่างเรียบร้อยด้วยนะ มันไม่ได้แย่งเข้ากันมันไม่ใช่แย่งกันเข้านะ ถ้าเราโฟกัสดีๆมันเป็นท่อ หายใจเราเข้าไปเป็นท่อเป็นทางแล้วมันก็จะเรียงลงไปเป็นเม็ด นะแต่ก็บอกแว่นขยายใช่ไหม แต่เราไม่ต้องใช้แว่น เราใช้ความรู้สึกอย่าง ละเอียดประณีต ถึงจะแจกแจงออกมาได้ ต้องใช้ความละเอียดขนาดนั้น ก็เลยเป็นเส้นทาง นะอากาศฟองอากาศเป็นเส้นทางหายใจเข้าลงไป ทางเดียว แล้วก็บีบลงมาแคบเหลือ ฟองอากาศมันไหลลงมา ถ้าขยายกับแว่นนะ ตรงลงมาเป็นท่อเป็นทาง นะต้องเห็น คือใครพอมีสติขนาดนี้ได้ก็เห็นมัน ก็เห็น ฟองอากาศที่เราหายใจเข้าไปถ้าเราหายใจหยาบๆก็ หายใจเข้าไปรู้ว่าเย็น นี่ก็ยังหยาบอยู่นะ ก็เหมือนการอธิบายนะ เรื่องของทุกอย่างมันละเอียดมาก เสี้ยววินาที นะ มันเวลาสติเรามาไม่ทันเสี้ยววินาทีนี่ เราก็ เผลอใจไป เผลอ ไปทุกอย่างหมด วางไป ทุกลมหายใจ อันนั้นมันนี่ไปอันนี้มันละเอียดไปนะ เราลองนั่งทำดูก่อนนะมีใครจะสงสัยจะถามจะคุย มันมีก็นั่งลมหายใจ โฟกัสนะ โฟกัสนี่คือสติปัฏฐานสี่นะโฟกัสไว้ที่ลมหายใจนะ มีกายเวทนา จิตธรรม ธรรมะคือไม่มีอะไร แต่เราเอาธรรมะมาคำสอนของธรรมะ มาฟอก อารมณ์ของเรานั่นแหละ ถ้าคนมีธรรมะจะไม่โกรธ คนดีธรรมะจะไม่มีตัณหาไม่มีกิเลสไม่อาฆาตไม่พยาบาท คนมีธรรมะจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในที่นี้คือไม่มีความโกรธไม่มีตัณหา ในความรู้สึกนู่นนะ ในตัวรู้สึก นั่นคือคนมีธรรมะ ที่เขาบอกว่าครูบาอาจารย์เวลาปฏิบัติธรรมแล้วก็สอบอารมณ์เรา บางทีเขาก็ใช้ไปเอาทำนั่นทำนี่หน่อย นะ บางทีก็ตอบดูอารมณ์ ตักเตือนโกรธไหม นะพูดจริงแล้วก็เป็นอยู่ไหมนะ ถ้าเป็นอยู่ก็ยัง ต้องปฏิบัติต่อไป ฟอกจิตชำระใจชำระอารมณ์ต่อไป จนกว่าให้มันมีธรรมะ พอมีธรรมะแล้วพวก อารมณ์มันก็ไม่ครอบงำ ความรู้สึกเรา มีแต่การกระทำ เป็นไปอย่างดีอย่างระมัดระวัง กายมีทั้งสติปัฏฐานสี่มีกายนอกกายในนะ กายในก็ความรู้สึกตอนนี้ถ้าเรากำหนดโฟกัสไว้ที่ลมก็กายในก็ว่าง เพราะลมมันก็ว่างนั่นคือกายใน ว่างนั่นคือคนมีธรรมจิตที่มีธรรมแล้ว ตอนนั่งอยู่นี่ เข้าใจแล้วว่ามัน ธรรมะคือความว่างไม่มีอารมณ์โกรธโมโห แต่พอออกไปไปทดสอบ เรื่องความจริงต้องใช้ชีวิต กับคนอื่นด้วยนะ ตอนนั่งนี่นั่งอยู่คนเดียว แต่ตอนออกไปนี่มีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะทำงานก็เจอเพื่อน บางทีก็เจอเพื่อนหลายสารพัดแบบ นะ บางทีก็ต้องแกล้งเล่นละครชีวิตไปนะ เพื่อจะอยู่ได้กับคนอื่น ต้องเล่นให้เขาให้ถูกใจเขาด้วยนะ ถ้าถูกทำอย่างเดียวนี่ มันก็จะอยู่ยากละครชีวิตนี้ โลก แห่งละครนี้นะ แสดงไม่ดีไม่ได้ก็ อยู่ยากนิดนะ มันมีหลายบทบาท นั่นคือ โลกภายนอกโลกของกายสังขาร แต่โลกของเมืองนิพพานที่บริสุทธิ์แล้ว ไม่ต้องแสดง ของจริง นะอย่างโลกข้างนอกนี่ ภาพมันต้องดี แต่โลกข้างในโลกของผู้มีใจบริสุทธิ์เนี่ยไม่มีการแสดง ไม่มีโกรธโมโหไม่มี เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องไปยุ่งยากไปเกี่ยวข้องกับใคร แต่โลกความจริงข้างนอกเนี่ย โลกปัจจุบันโลกละครเมืองเนี่ย มันต้องอยู่ กับคนอื่นด้วยนะ ต้องเข้าใจคนอื่น เราต้องพึ่งคนอื่นด้วยนะอยู่คนเดียวไม่ได้ นะต้องพึ่งพาอาศัยกัน บางที บริสุทธิ์เกินไปก็ไม่ดีนะ แต่ก็อย่าให้มัน <laughs> เทามันนั่น ก็เหมือนเรานั่งชำระใจเนี่ยนั่งดูบางที จะทำอย่างไรให้คนอื่นถูกใจด้วย ไม่ได้ธรรมะนี่ลองพูดตรงๆ แต่พูดตรงก็คือกลับมาดูตัวเองนะ ใครอยากพัฒนาใจพัฒนาอารมณ์ พัฒนาจิต ก็จะพักเสียงนะกำหนดลมหายใจกันพอแล้วครับ ลืมตานะ เราก็ไปเก็บไว้แล้วก็ไปทำต่อ เอาเองนะ เก็บไว้แล้วก็ไปทำต่อเอาเองนะ สนใจใฝ่เอานะ ไฟฟ้าเอานะมันไม่ได้มาง่ายไม่ได้ลอยมา แต่ถ้าเรา ทำแล้ว โอกาสมันก็จะมาถึงเรา